ในตอนนี้เคลจำเป็นต้องมีขุมพลังใหม่ ขุมพลังที่สามารถชี้นำกองทัพทั้งหมด อาณาจักรและแคลนทั้งหมดของเคลได้ ตัวตนของแคลนใหม่ ใช่แล้วจำเป็นต้องมีพลังใหม่ พลังซึ่งสามารถทะลวงผ่านขีดจำกัดออกไปได้ ว้า พลังที่สามารถทะลวงผ่านขีดจำกัด Limit Break
นี่มัน deck ของเรา โดนเปลี่ยนอย่างนั้นเหรอ
君と描く未来をずっと探してるよ。同じ距離で同じ想いで。
どんなに強くなっても満足なんてできない僕らヴァンガード。行く手を阻むライバル、誰もが目指す最強 Top of the world 真の王者たどり着ける叶うはずさ。
明日を信じる僕らの
どんな場面だって諦めない固い意志と空を行け夢の真ん中を目覚めゆく世界へ突き進め。大いなる進化の過程で共に悩んだりつまずいてもいざ限界まで Wake up!
ไอจี ไอจี
อืมอ่า
ตื่นแล้วเหรอ ไอจี
อ่า อ่า
อาหารเช้าทำเสร็จแล้วนะ รีบลงมาทานเร็วๆล่ะ
อ่าอ่า อืม อืม อ่า อืม หมาป่าเงินกาลโม ไม่ใช่ รอยัลพาลาดินจริง ๆ ด้วย ต้องไม่ใช่ความฝันแน่ๆ ไรที่ 67 ทำงานได้ Limit Break
วันนี้โรงเรียนก็หยุด พอไอจีทานข้าวเช้าเสร็จแล้ว คงจะตรงไปการ์ดแคปิตอลเลยสินะ หนูมีนัดกับไมจังก็เลยไปด้วยไม่ได้ แต่ว่าถ้าไว้หลังเสร็จธุระแล้วก็ หนูจะแวะเข้าไปหาก็ได้นะ อืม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 
อิ่มแล้วครับ
อืม อ๋อ อืม
มีอะไรงั้นเหรอ
ฮะ รู้สึกเหมือนวันนี้ไอจิ จะกลับไปเป็นไอจิคนเก่าเลยค่ะ
เสร็จละไรที่แข็งแกร่งที่สุด
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
เหลือเชื่อเลยแฮะจั่วได้แบบนั้นยังรอดมาจนถึงเกรด3ได้อีกอะ
เจ้านั่นมันเก่งที่สุดจริงๆด้วยอะ
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น ไม่ใช่ความฝันหรอกเหรอ ถ้าอย่างนั้น เราควรจะทำยังไงดี พวกพ้องในเด็กรอยัลพาลาดินที่เราเคยใช้มาตลอด พอไม่ได้ใช้แล้ว มันรู้สึกเคว้งคว้างขนาดนี้เลยเหรอ แล้วเด็กของแคลนใหม่ ที่อยู่ๆก็โผล่มาแบบนี้ ไม่รู้สึกว่าจะสู้ไปด้วยกันได้เลย เฮ้ย
ไงไอจิ
เอ๊ะ ใครคุง
ทำอะไรของนายเน่ะ
คือว่าแบบว่า จริงๆแล้วมันเกิดเรื่องพิลึกขึ้นนะ
เรื่องพิลึกงั้นเหรอ
คือว่า ไคคุง ช่วยดูเด็กให้ฉันหน่อยได้มะ
เด็กเหรอ โกลพาลาดินสินะ
เห็นเด็กนั่นแล้วไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยเหรอ
เด็กนายมันผิดปกติตรงไหนหรือไง
เปล่า จริงๆด้วย ไคคุงก็ดูไม่ออกงั้นเหรอ
รอยัลพาลาดิน ชาโดพาลาดิน แล้วก็คางเงโร่ clan ทั้งสามที่ไม่มี unit หลักอีกต่อไป ในเวลาไม่นานก็ได้สูญเสียพลังในการต่อสู้ไป
อ๋อ คือว่าไคคุง ถ้ายังไงขอฉันดูเด็กของไคคุงหน่อยได้ไหม
อ๋อ
ไม่ใช่คางเงโร่ เด็กของไคคุงก็เปลี่ยนไปด้วย สิ่งที่เด็กคนนั้นพูดเป็นความจริงงั้นเหรอ
มีอะไร
ไคคุง ไคคุงน่ะไม่รู้ตัวเลยเหรอว่าเด็กของตัวเองเปลี่ยนไปน่ะ
พูดเรื่องอะไรของนาย
ฉันมีเรื่องอยากจะเล่าให้ฟังน่ะ
ก็เล่ามาสิ หรือก็คือนาย จะบอกว่าเด็กของพวกเราสองคนถูกทำให้เปลี่ยนไป ด้วยพลังลึกลับอย่างนั้นเหรอ
แล้วไคคุงจำเรื่องอะไรไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ นี่แหละคือเด็กของฉัน
ใช่จริงๆด้วย นอกจากเราแล้วไม่มีใครรู้ตัวเลยสิเนาะ ไม่ว่าจะให้ใครดูเขาก็จะบอกว่าโกพลาดินเป็นเด็กของเรามาตลอด แต่ไม่คิดเลยว่าขนาดไคคุงก็ยังไม่มีความทรงจำไปด้วย ดูเหมือนจะ เชื่อที่ฉันบอกไม่ลงสินะ
แล้วใครบอกว่าไม่เชื่อล่ะ
เอ๊ะ แต่ว่า
ความทรงจำของฉัน บอกว่า deck นี้เป็น deck ของฉัน แต่ว่าไอจิ ฉันไม่คิดว่านายจะเป็นคนที่ล้อเล่นกับเรื่องแบบนี้หรอก
ฮะ ใครคุง
ตามมาสิ
เออ
นายจะต้องสู้กับฉันที่นี่
เอ๊ะ
พวกเราสองคนเป็น Vanguard fighter ถ้าได้สู้กัน จะต้องรู้อะไรมากขึ้นกว่าเดิมแน่
ก็จริงอยู่ แต่ว่าจะสู้ที่นี่เหรอ
ขอแค่มี deck กับโต๊ะ จะที่ไหนก็เป็นสนามรบได้ทั้งนั้น นี่แหละคือแวนการ์ด
เข้าใจแล้ว
เตรียมพร้อมแล้วใช่ไหมเริ่มกันได้เลย จินตนาการสิ
ที่นี่คือเครเหรอ
เป็นอะไร เริ่มกันเถอะ
ได้ Stand up
Stand up the Vanguard
Vanguard สายลมแห่งทุ่งหญ้าซักระโม
ลิซาโซเยอร์ซิซิน
เป็นไง
ก็รู้สึกเหมือนกับทุกทีนะ
ดูเหมือนจะใช่นะ
จะเริ่มละ Draw Ride the Vanguard Red River Dragoon
Turn ของฉัน ride เป็นนักดาบพิฆาตปีศาจฮาวกัน และขอเรียกลมหมุนแห่งหุบผาซักระโมกับอัศวินผู้เพียบพร้อมกาเรต
Unit ของโกพาลาดินงั้นเหรอ
ใช่ เป็น deck ที่ฉันใช้สู้เป็นครั้งแรก มันก็เลยรู้สึกเกรงๆ
มาต่อกันเถอะ
เอาละนะ ให้ลมหมุนซักระโมสนับสนุนแล้วให้ฮาวกันโจมตี
ไม่ป้องกัน
Drive check
Damage check
skill ของลมหมุนซักระโมทำงาน ทิ้งชาร์จกันลงบนมือแล้ว draw เพิ่มหนึ่งใบจากนั้นให้อัศวินผู้เพียบพร้อมกาเรตโจมตี
ไม่ป้องกัน ดูเหมือนนายจะลังเลอยู่นะแต่ว่าก็ยังพอสู้ได้อยู่นี่นะ
อ๋อ
Turn ของฉัน Stand and Draw Ride the Vanguard Thunderstorm Dragoon แล้วเรียกสายฟ้าที่ลุกไหม้จินกับ Blight Jet Dragon ให้ไบรท์เจ็ตดราก้อนโจมตี skill ทำงาน เมื่อมีการ์ดบนมือน้อยกว่าฝ่ายตรงข้าม พลังจะเพิ่มขึ้นอีก 3,000
ไม่ป้องกัน Damage Trigger
ให้ Thunderstorm Dragoon โจมตี
ไม่ป้องกัน
Check the Drive Trigger
Damage Trigger
ให้สายฟ้าที่ลุกไหม้จินโจมตี เมื่อมี vanguard เป็น clan นารุคามิ พลังจะเพิ่มขึ้น 2,000
ป้องกันด้วย Blazing O ไคคุงใช้ deck นารุคามิได้อย่างชำนาญจริงๆ เป็นการเล่นที่ไม่น่าเชื่อเลยว่าเป็น deck ที่ถูกสลับ
ถึง turn นายแล้ว
Stand and draw เกรด2ถ้าเป็นตัวเราเมื่อก่อนแล้วก็ ไร สุดยอดอัศวินเบอร์แมน
เออ
ฮะ มีอะไรงั้นเหรอ
เปล่า ไม่มีอะไร เล่นต่อไปเถอะ
ไร จากนั้นก็ให้กาเรตถอยออกไปแล้วขอเรียกสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ผู้พิทักษ์เนมีอาไลออน
อะไรเนะ ที่ความทรงจำของฉันมีปฏิกิริยาเมื่อกี้
เมื่อกี้สีหน้าของไคคุงดูเปลี่ยนไป หรือว่าจะนึกอะไรออกมาบ้างแล้ว ต่อไปให้กาเรตช่วยสนับสนุนแล้วโจมตีด้วยเนมีอาไลออน
ป้องกันด้วยภูตน้อยแห่งสายลมไฮยาเตะ
ต่อไปก็ ให้ลำหมุนซักกระโมสนับสนุน แล้วโจมตีด้วยเบอร์แมน
ไม่ป้องกัน
Drive check
Damage check Draw Trigger Stand and Draw ไอจิ ฉันสัมผัสได้ถึงความลังเลในการเล่นของนาย แล้วก็รู้สึกแปลกๆด้วย
ใช่ ไม่ว่าจะเล่นไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังสู้อยู่เลย
แต่ว่า ฉันยังเชื่อนายด้วยเรื่องแค่นั้นไม่ได้หรอก ฉันน่ะไม่เหมือนกับนาย ฉันสามารถต่อสู้ได้ด้วยเด็กนี้ และฉันจะทำให้นายเข้าใจเอง
ฮะ
จงดูให้ดี Ride the Vanguard จุติลงมาทลายกรงแห่งผนึกให้พินาศร่างแปลงแห่งสายฟ้า Dragonic Kaiser Vermilion
ดราโกนิกไคเซอร์เวอร์มิเลียน ไม่จริงดราโกนิกไคเซอร์เวอร์มิเลียน ไม่อยากจะเชื่อ นี่คือ unit ของไคคุงงั้นเหรอ
ไม่มีเวลามาลังเลหรอกนะ เพราะฉันจะเอาจริง ขอเรียกลิซาโซเยลริกิ แล้วโจมตีด้วยไบรท์เจ็ตดราก้อน
ป้องกันด้วยลมหมุนซักกราโม
ต่อไป ให้ริกิสนับสนุน แล้วให้ดราก้อนิกไคเซอร์เวอร์มิเลียนโจมตี
ไม่ป้องกัน
Check the drive trigger First check Second check ได้แล้ว Critical Trigger
Critical เหรอ
ให้ Critical กับเวอร์มิเลียน แล้วก็เพิ่มพลังให้สายฟ้าที่ลุกไหม้จิน 5,000
Damage check ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง
ไอจิ นั่น Stand Trigger
ฮะ ใช่เพิ่มพลังให้เบอร์แมน 5,000 Stand เนมีอาไลออน
ให้สายฟ้าที่ลุกไหม้จินโจมตี เพิ่มพลังอีก 2,000 ด้วย skill
เผลอแป๊บเดียวก็5 damage แล้ว
ทำไมนายถึงไม่ป้องกัน
เอ๊ะ พลาดจนได้ มัวแต่ตกใจที่ไคคุงไรเวอร์มิเลียนลงมาน่ะ
มั่นใจว่าจะเอาชนะฉันได้ใน turn หน้างั้นเหรอ
เอ๊ะ
ถึง turn นายแล้ว
Stand and draw ไม่ไหว นี่มันไม่ใช่ deck ของเราจริงๆด้วย ถ้ายังเป็นแบบนี้
เป็นอะไร สู้ไม่ไหวแล้วงั้นเหรอ
ยังไหวอยู่ ไรเป็นพายุแห่งสนามรบซักราโม แล้วขอเรียกสเลเกาซอสกับอิริกเซอร์โซเมเลีย Counter Blast เพิ่มพลัง 2,000 ให้สเลเกาซอสทั้งหมด 4 ครั้ง รวมเป็น 8,000 แล้วก็ให้อิริกเซอร์โซเมเลียสนับสนุน แล้วให้สเลเกาซอสโจมตี
ไม่ป้องกัน
ให้ลมหมุนซักกระโมสนับสนุน แล้วให้พายุซักกระโมโจมตี
ป้องกันด้วยไวเวิร์นขนส่งกับเยลโล่เจมคาบังเคิล
Drive check ใบที่หนึ่ง ใบที่สองอ๋อ Critical Trigger
แต่ว่า damage ก็ไม่เข้าหรอกนะ
ผลทั้งหมดส่งให้เนมีอาไลออน ให้กาเลตสนับสนุน แล้วให้เนมีอาไลออนโจมตี
ป้องกันด้วยโอดราก้อนเมชกับเรดริเวอร์ดรากูน แล้วให้ไบรท์เจตดราก้อนเข้า intercept
จบการโจมตีแล้วล่ะ โจมตีไปตั้ง3 ครั้ง แถมยังเปิดได้ Critical Trigger ด้วยแท้ๆ แต่ยังทำอะไรไม่ได้แม้แต่ damage เดียว แต่ว่าบนมือก็มี shield แล้วก็ยังมี intercept อยู่
คิดอะไรของนายอยู่
อ๋อคือว่า
เซนโดไอจิ นี่นายกลับไปเป็นหมาขี้แพ้แบบนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่กัน นายชนะการแข่งแวนการ์ดระดับประเทศ เอาชนะสึงาโมริเรนที่แม้แต่ฉันยังล้มไม่ได้ ความมั่นใจของนายตอนนั้นตอนนี้มันหายไปไหนหมด
แต่ว่าไคคุง ฉันอะสูญเสียพวกพ้องที่ร่วมสู้ด้วยกันมาหมดเลยนะ การที่ สู้ด้วย clan โกพาลาดินที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ฉันจะมีความมั่นใจได้ยังไงอะ
อย่าถูกจินตนาการผูกมัดสิ
ฮะ
จะบอกว่าตัวเองรู้จักแคลนนั้นดีพอที่จะปฏิเสธอย่างนั้นเลย
แต่ว่า
สิ่งที่ทำให้นายลังเลน่ะไม่ใช่แคลน แต่เป็นตัวนายเอง นายถูกผูกมัดไว้ด้วยจินตนาการของตัวเองแล้วสร้างขีดจำกัดของตัวเองขึ้นมา นายแค่ขังตัวเองเอาไว้ในเปลือกเท่านั้นเอง
สร้างขีดจำกัด
ฉันจะทำลายเปลือกนั้นให้นายเอง turn สุดท้าย
ฮะ
Stand and Draw ขอเรียกประกายไฟฟ้าจินกับพลาสมาไบดราก้อน จากนั้นก็คอยดูให้ดี
ฮะ
นี่คือพลังที่จะทะลวงผ่านทุกขีดจำกัด Limit Break
Limit Break
skill นี้จะทำงานก็ต่อเมื่อมี damage อย่างน้อย4 damage
มีอย่างน้อย4 damage
เมื่ออยู่ในวิกฤตคุณค่าที่แท้จริงจะถูกปลดปล่อยออกมาพลังที่จะทะลวงผ่านขีดจำกัด
ฮะ
skill ของดากอนิกไคเซอร์เวอร์มิเลียนทำงาน พลังของ unit ตัวนี้จะเพิ่มขึ้น 2,000 จากนั้น unit ตัวนี้จะทำการโจมตีใส่ unit ที่อยู่ในแถวหน้าของอีกฝ่ายทั้งหมด
เอ๊ะ unit ทั้งหมดในแถวหน้าเลยเหรอ
ใช่แล้ว สายฟ้าที่ทะลวงผ่านทุกสิ่งได้ภายในพริบตาอสนีบาตที่ประกาศเวลาแห่งการสิ้นสุดนี่แหละคือเวอร์มิเลียนทันเดอร์โบล
Vermilion Thunderbolt ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนี้ ไข่คุงที่ฉันรู้จักไม่ใช้วิธีแบบนี้หรอก ไข่คุงน่าใช้ deck คางเงโร่ต่างหาก ต้องใช้ Dragonic Overlord ต่างหากล่ะ นึกให้ออกสิไข่คุง
เออ ฉันนึกออกแล้วเซนโดไอจิ
ฮะไข่คุงถ้าอย่างนั้น
แต่ว่า ฉันในตอนนี้ไม่ใช่ฉันที่นายรู้จัก เมื่อการต่อสู้เริ่มต้นแล้วจะหยุดกลางคันไม่ได้ เวอร์มิเลียนทันเดอร์โบล
อ๋อ ฮะ ป้องกันใช้ intercept
นายจะเสพไม่ได้ ก็เพราะว่า unit ทั้งหมดในแถวหน้าถูกโจมตีพร้อมกันหมดยังไงล่ะ
ฮะ
ให้ริกิใช้ boost และให้ดากอนิกไคเซอร์เวอร์มิเลียนโจมตี เนเมียไลออน พร้อมกันกับสเลกาซอด แล้วก็พายุแห่งสนามรบซักราโมพร้อมกันเลย
อ๋อถึงจะรอดจากการโจมตีนี้ ไม่ไหวมีพลังไม่พอ ไม่ป้องกัน อ๋อ ฮะ
จบแล้วสินะ
ฉันแพ้แล้วล่ะ ตัวยังสั่นไม่หยุดเลย มันคือพลังอะไรกันแน่ limit break แล้วก็ไข่คุงนี่สุดยอดจริงๆด้วย ต่างกับตัวเราลิบลับเลย
มองอะไรของนายเนี่ย
เปล่าหรอก แค่ตกใจที่เห็นไข่คุงใช้ deck ที่ไม่น่าจะเคยใช้ได้อย่างชำนาญแบบนี้น่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าไอจิ ดูเหมือนสิ่งที่นายพูดจะเป็นความจริงนะ
เอ๊ะ
ระหว่างที่สู้กัน ฉันสัมผัสได้ถึงบางอย่างที่ผิดปกตินายพูดถูก เด็กของพวกเราสองคน ต่างจากเด็กที่ใช้อยู่เป็นประจำจริงๆด้วย
งั้นเหรอไข่คุงก็เข้าใจแล้วสินะ
แต่ว่า ใครเป็นคนทำและทำได้ยังไง แล้วก็ทำแบบนี้ไปด้วยจุดประสงค์อะไรกันแน่
Welcome to Vanguard Fight Circuit
อ๋อ
Vanguard Fight Circuit หรือย่อว่า VF Circuit ที่แห่งนี้นักสู้ยอดฝีมือจากแต่ละประเทศจะมารวมตัวกันเพื่อชิงความเป็นหนึ่ง ตอนนี้ขอเชิญฟังคำทักทายจากสปอนเซอร์ของเรา
ฮะ
VF Circuit ผู้ที่เอาชนะการแข่งขันนี้ได้ จะได้ยืนบนจุดสูงสุดของเหล่า fighter แล้วก็มีเพียงผู้ชนะเท่านั้นที่จะได้รู้ ถึงโลกที่อยู่เบื้องหลังการก้าวข้ามขีดจำกัด รวมทั้งความลับทั้งหมด
อ๋อ
มีอะไรไอจิ
คนนี้ไงล่ะเด็กคนเมื่อกี้ เด็กคนนั้นแข่งกับฉัน จากนั้น เด็กของฉันก็ถูกสลับไป
ว่าไงนะ ผู้ชนะเท่านั้นถึงจะได้รู้งั้นเหรอ น่าสนใจดี
ไคคุง
การจะรู้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเรา มีแต่ต้องไปที่นั่นเท่านั้น นั่นเป็นข้อความที่หมอนั่นบอกพวกเรา
แต่ว่าแบบนั้น แวนการ์ดไฟเซอร์กิตเนี่ยจะไปได้ยังไงอะ
มีแต่ต้องหาหนทางด้วยตัวเอง
ไคคุง
ไอจิ ฉันจะเดินตามทางของฉันเพื่อไปให้ถึงหมอนั่น
เอ๊ะ
นายก็ไปตามทางของนายเถอะนะและถ้าเส้นทางของพวกเรามาบรรจบกันแล้วก็
ถ้ามาบรรจบกัน ไคคุง อ๋อ
ยอดเลยฮะ VF Circuit
อย่าลอยฮะ VF Circuit เนี่ย
ทัวร์นาเมนต์หา fighter ที่แกร่งที่สุดน่าตื่นเต้นชะมัดเลยอะ
Circuit ที่รวบรวม fighter ที่แข็งแกร่งที่สุด แล้วเราจะไปถึงที่แบบนั้นได้ยังไงล่ะ สวัสดีครับ
โย่ไอจิ
มาช้านะนาย
เป็นเรื่องแล้วนะ
เอ๊ะ
ไอจิคุงกำลังรอเธออยู่พอดีเลย
เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
นะนี่ไง มีหนังสือเชิญมาถึงทีม Q4 ด้วยละเนี่ย
แวนการ์ดไฟ เซอร์กิตเฮ้
ใช่แล้วล่ะทีม Q4 ถูกเชิญไปร่วมงานแข่งขันด้วยไป VF Circuit
VF Circuit
全力がかっこいい、夢中で駆け抜けろ、世界中を味方にして決めよう、レッドマファイヤーそうだろう。たまに負けるのは強くなるため、現実ってやつは実力だけがもの言う世界。諦めることはたやすいけれど、熱くなれること持ってるだけですごいんじゃない。フィールド広げろ、次のカードはブラックホワイト。どこにだって誰にだって目指す場所がある。行くぜもっと上に GO。全力がかっこいい、夢中で駆け抜けろ、好きなものは好きだと貫けよ。切り札は自分さ、伸びさませ力をダメージさえ味方にして決めよう。ライドマファイヤーそうだろう。
เด็กของไคคุงก็เปลี่ยนไปเหมือนกัน
ไอจิ ฉันรู้ดีว่านายไม่ใช่คนที่จะโกหกกับเรื่องแบบนี้
ไคคุง
ใช้ตรวจสอบความจริงตามแบบของฉัน ที่ที่เส้นทางของเราจะมาบรรจบกัน ก็คือ VF Circuit ไงล่ะ
Circuit ที่ fighter ที่แข็งแกร่งที่สุดจะมารวมกัน ก่อนอื่นต้องรวบรวมทุกคนมา ตอนต่อไปทีม Q4 คืนชีพ โลกที่อยู่เบื้องหลังขีดจำกัดที่ผู้ชนะเท่านั้นถึงได้รู้ นั่นคือภาพของอนาคตอันแสนวุ่นวาย